ข่าวด่วนฮิตติดเทรนด์ Twitter เมื่อ AIS ฉลองยิ่งใหญ่ครบรอบ สามสิบสอง ปี เอาใจลูกค้าคนสำคัญ AIS จัดโชว์สุดพิเศษ AIS ห้าจี World รวมศิลปินดังอลังการดาวล้านดวง AIS Family อย่างแบมแบม ก็อตเซเว่น และทีม AIS ห้าจี วินเมทวิน แอลลี่ บิลกิน เจเจณนนท์โอม พีพี ต้าเหนิง ทรินิตี้ และ โฟร์อีฟ ว้าว และ Metaverse Human คนแรกอย่างน้องไอไอริน และใครที่ยังไม่จุใจกับโชว์ล่าสุดนะคะ AIS ประกาศจัดคอนเสิร์ตทีม AIS ห้าจี Faniverse Party ในวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนปีนี้ ห้ามพลาดเด็ดขาดนะคะ ไปกันไปดู ว้าว ใครที่ยังไม่ได้ใช้ AIS ห้ามพลาดเด็ดขาดนะคะ เพราะนี่จะเป็นโอกาสสุดพิเศษ ที่จะทำให้คุณได้สัมผัสกับประสบการณ์ ห้าจี ที่ยอดเยี่ยมและเปลี่ยนชีวิตคุณตลอดไป ครบรอบ สามสิบสอง ปี AIS ห้าจี มอบของขวัญสุดพิเศษด้วยโปรโมชั่นจัดหนัก เพื่อคุณลูกค้าคนสำคัญทั่วประเทศกว่า สี่สิบห้า ล้านราย หนึ่ง AIS จับมือร่วมกับเครือเซ็นทรัลมอบส่วนลด สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์จากร้านค้ากว่า สามพัน ร้าน มูลค่ากว่า สองร้อย ล้านบาทตลอดปีนี้ คุณต้องได้ คุณต้องโดนแน่ๆ สอง ใช้ AIS Point เป็นส่วนลดแทนเงินสดกับร้านค้ากว่า สี่แสน แห่งทั่วประเทศไทย สาม จับรางวัลพิเศษเดือนมิถุนายนเฉพาะลูกค้า AIS เท่านั้นมูลค่ารวมกว่า ห้า ล้านบาท สี่ แฟนบอลห้ามพลาด AIS สร้างสิทธิพิเศษกับแมตช์ประวัติศาสตร์แมนยูลิเวอร์พูลเข้ามาแข่งขันที่สนามราชมังคลากีฬาสถาน วันที่ สิบสอง กรกฎาคม ว้าว The Match ประวัติศาสตร์ในรอบ หนึ่งร้อย ปีแดงเดือดที่เดียวในประเทศไทย สงวนสิทธิ์เฉพาะลูกค้า AIS เท่านั้น ซื้อบัตรเข้าชมถ่ายทอดสดที่โรงภาพยนตร์ในเครือ เอส เอฟ ทั่วประเทศ และสิทธิพิเศษสำหรับคนไทย รับชมแบบ สามร้อยหกสิบ องศา ผ่าน AIS Playbox สิทธิพิเศษทั้งหมดนี้เฉพาะลูกค้า AIS ห้าจี เท่านั้นใครจะไปอดใจไหวแป๊บหนึ่งนะ เอ็ม ซี Wonderda ขอตัวไปย้ายค่ายก่อน เอ้ย ลืมไปว่าใช้ AIS อยู่นี่นา ดังนั้นใครยังไม่ได้ใช้ห้ามพลาดเด็ดขาดนะคะ ฝากกดติดตามกดหัวใจกดไลค์กดแชร์กับ เอ็ม ซี Wonderda ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ ฝาก AIS ห้าจี ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ บ๊ายบาย